สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Isuzu MuX นะครับตัวนี้เป็นป้ายแดงโฉมใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับผมคันนี้ จัดล้อยางนะครับเป็นล้อเบา Flow Forming งาน เอ็ม เค Sport สีเทากัน Te สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ fitment เดิมโรงงานนะครับรัดด้วยยางไทย Dcenti สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ เดิมๆโรงงานนะครับคันนี้ไม่ได้โหลดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้ดูรอบคันนะครับกับระยะล้อที่ ล้นซุ้มออกมาประมาณไหนนะครับแล้วก็ความสูงเดิมนะครับ นี่ส่วนของด้านหลังนะครับล้นออกอยู่ประมาณหนึ่งนิ้ว นิ้วเดียวไม่เกินนี้นะครับ ความสูงด้านหลังนะครับ สดๆเลยมือผมนี่แหละ ห้านิ้วกับอีกประมาณแปดนิ้วมือ ตอนนี้อยู่ประมาณแปดนิ้วมือผมนะครับตอนนี้นะครับความสูงเดิมจากยางเนี่ยขึ้นมาซุ้มล้อแปดนิ้วมือนะครับ ล้อล้นออกมาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับเดี๋ยวเอาที่ความสูงก่อนดีกว่า ความสูงเดิม ห้านิ้วสองนิ้วเจ็ดนิ้วมือครับด้านหน้าเตี้ยกว่าด้านหลังอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วก็เท่ากับเหลือเจ็ดนิ้วมือนะครับด้านหน้าเจ็ดนิ้วมือ ด้านหลังแปดนิ้วมือนะครับ นี่นะครับความสูงเดิมโรงงานกับยางสองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับ มาดูว่าล้นแค่ไหนนะครับ ความล้นตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับตัวยางดึงหลบซุ้มให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ สวยเลยนะครับโดยรวมคันนี้เดี๋ยวพาไปดูล้อใกล้ๆตัวนี้เป็นล้อสีเทากันเมทัลลิกเงานะครับ เป็นงานล้อเบา เอ็ม เค Sport นะครับ โอเคไปดูล้อกันต่อดีกว่านะครับ โอเคนะครับเรามาต่อกันที่ตัวล้อ Te สามสิบเจ็ด งาน เอ็ม เค Sport นะครับ ตัวนี้เป็นสีเทากันเมทัลลิกนะครับ เป็นสีเข้มนะตัวจริงออกแบบเข้มเลยนะครับตัวนี้เป็นสีเทากันเข้มแล้วก็ เป็นเลเซอร์แดงนะครับทั้งตรงนี้แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับเลเซอร์สีแดงนะ ก้านมิติโคตรยกอลังการงานสร้างนะครับ งาน เอ็ม เค เป็นล้อเบาที่ก้านโคตรยกอยู่แล้วนะครับ รัดด้วยยาง Dcenti นะครับ ตัวนี้เป็นยางไทยแลนด์นะครับ ดอกยางก็โคตร sport racing นะครับ แต่ Dcenti จะไม่มี rim guard ให้นะครับ ตัวนี้ rim guard จะไม่มีให้นะ ชัดเจนนะครับ แต่แก้มมันจะ ทรงอมสวยกลมๆนะครับ ใครอยากได้ทรงโดนัทก็ตัวนี้เลยนะครับ ตัวยางจะเป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ treadwear อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นะครับ traction กับ temperature อยู่ที่เกรด A นะครับ ตอนนี้เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะครับ และแล้วก็เป็น Dcenti ตัว Godzilla นะครับ เป็นรุ่น Godzilla นะครับ อ่า ตัวนี้ลูกค้าเบิกฝากลางเพิ่มนะครับ นี่นะครับ เบิกฝากลางเพิ่มนะครับ ชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่น็อตแถมนะครับ ปลอกกันสั่นด้านในแถมนะครับ นี่นะครับ ตัวล้อยาง พร้อมฝากลางนะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทถ้วนนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่น บาทถ้วนนะครับ ตอนนี้อัปเดตเอ่อ ปี ยี่สิบสอง เดือน เจ็ด นะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาตอนนี้นะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้อยู่นะครับ สนใจลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมที่ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ เบอร์โทรนะครับ โทรตรงผมเลยนะ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 นะครับ จะมีป้ายร้านให้เห็นชัดเจนนะครับ อยู่ติดกับร้านคาแคร์ นะครับ ติดติดกันเลยนะครับ อยู่หน้าปากซอยวัดตโนดนะครับ อ่า โอเค สนใจสอบถามที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ สวัสดีครับ